การแก้กรรมที่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องรู้ว่ากรรมจริงๆมันก็คือ ตัวขันธ์ทั้งสี่นะครับ โดยมีตัววิญญาณของเราเนี่ยเป็นเมล็ดพืชนะครับ ก็มีอะไรบ้างล่ะ กรรมของเรา จริงๆถ้าแก้กรรม ถ้ารู้หลักนี้จะแก้กรรมได้ถูกต้องที่สุดนะครับ ตามหลักของพระพุทธองค์นะครับ ไปแก้กรรมโดยการไปนอนในโรง ไปรดน้ำมนต์ อันนี้มันแก้ผิดนะครับ เพราะว่ากรรมของเราเนี่ยมันมี ถ้าขันธ์ ต้องรู้ขันธ์ห้าก่อนนะครับ ขันธ์ห้าของเราก็คือตัวจิตใจหรือวิญญาณนะครับ จิตจิตวิญญาณ จิตใจ ร่างกาย ความรู้สึก นึกคิด กรรมของเรามันมีอยู่สี่ สี่ผืนนะครับ ก็คือตัวร่างกาย ความรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ รู้สึกเฉยๆนะครับ แล้วก็ความทรงจำหรือตัวสัญญาขันธ์ แล้วก็ความคิดจินตนาการหรือสังขารขันธ์ อันเนี้ยคือตัวกรรม เอ่อ กรรมหรือผืนนาที่แท้จริงของเรา ตัววิญญาณขันธ์หรือ เอ่อ ตัวจิตใจเนี่ยเหมือน เอ่อ พุทธเจ้าท่านเปรียบเป็นเมล็ดพืชนะครับ เนี่ยตรงกับรูปที่อยู่ข้างล่างเลย ถ้าเราต้องการแก้กรรมที่ถูกต้องและง่ายที่สุด แล้วก็เข้า เข้าถึงการไม่หลงลืมนิพพานเลยนะครับ ดังคำพุทธภาษิตว่าผู้ใดไม่หลงลืมกายคตาสติ เอาจิตมีสติอยู่กับกายนะครับ ผู้นั้นจะไม่หลงลืมอมตะ เออ อมตะคือนิพพานนะครับ บางคนบอกว่าโอ้พูดไปถึงนิพพานเลยเหรอ ก็พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เนาะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> คือการแก้กรรมที่ถูกนะครับ คือการเอาจิตมามีสติอยู่กับกาย อันเนี้ยกรรมตัวผืนนาทั้งสี่ให้เอามาอยู่ที่ตัวตัวกายนะครับ อันเนี้ยจะเป็นการแก้กรรมที่ถูกต้องที่สุด ถ้าเรายังเอาจิตไปรู้สึกนึกคิดคือเขาเรียกอะไรอะฟุ้งซ่าน ต้องบอกฟุ้งซ่าน อันเนี้ยเป็นการแก้กรรมที่ผิดนะครับ ก็คนเราเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เกิดยันยันแก่เลย หรือไม่จะเรียกว่าเกิดยันตายเลย หลงคิดตลอดเวลา อันเนี้ยเป็นการสร้างกรรม เหมือนเมล็ดพืชครับ ตัวเวลาเราเอาเมล็ดพืชลงไปหย่อนลงลงไปที่ดินใช่ไหมครับ กรรมเนี่ยท่าน พระเจ้าท่านเปรียบเหมือนผืนนา ก็มีร่างกายความรู้สึกนึกคิด แต่ผืนนาที่ดีที่สุดที่ควรจะเอาเมล็ดพืชหรือตัววิญญาณหรือตัวจิตเราไปหยอดเนี่ยคือร่างกาย เออท่านเคยท่านเคยรู้ไหม ผู้ใดไม่หลงลืมกายคตาสติเอาจิตมีสติอยู่กับกาย ผู้นั้นไม่หลงลืมอมตะเลยครับ อมตะคือนิพพานนะครับไปถึงนู่นเลยนะเออ หลายคนยังยังงงอุ้ย ถึงไม่หลงลืมนิพพานเลยเหรอใช่ครับพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นเนาะเนี่ยเป็นการแก้กรรมที่รัดสั้นที่สุด เออ คือการมีสติรู้ลมหายใจหรือมีสติอยู่กับกาย เออเนี่ยคือการแก้กรรมที่ถูกต้อง ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์นอนในโลงรดน้ำมนต์โอ้นั้นมัน ยิ่งสร้างกรรมเข้าไปใหญ่เพราะว่าจิตเนี่ยถ้าเราเอาไปนอนในโลงไปรดน้ำมนต์ใช่ไหมครับจิตมันก็จะไปอยู่กับความรู้สึกนึกคิด มันก็เลื่อยไปมันก็ไม่มีทางแก้กรรม ถ้าเราจะแก้กรรมให้ถูกต้องนะครับถ้าแก้กรรมถูกต้องเนี่ยมันจะเพิ่มกฎแรงดึงดูดเรื่องของทรัพย์ เออฟังไม่ผิด เพราะว่าจริงๆแล้ว ผมจะโยงไปสู่การจูนจิตกับจักรวาลนะ การจูนจิตกับจักรวาลหรือการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ย คือการที่เราเอาจิตมาอยู่กับกาย นี่หลายคนไม่รู้นะว่ามันเป็น มันเป็นความลับของเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดเงินทองนะครับ เออหลายคนหลายคนไม่รู้ใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของ กฎแรงดึงดูดหรือ law of attraction ของฝรั่งเนี่ยมาจากพุทธศาสตร์ โดยการนำสมถะหรือสมาธิของเราเนี่ยหรือฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ในมรรคมีองค์แปด ไปใช้ เออแต่ใช้ในส่วนของสมถะ ไม่ได้ใช้ในส่วนวิปัสสนาเพราะจริงๆแล้วของพุทธศาสตร์ของเรามันมีสองส่วนเนาะส่วนสมถะกับส่วนวิปัสสนาแต่ฝรั่งเนี่ยเขาเอาในส่วนของสมถะหรือสมาธิหรือการใช้ ฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ได้ ฤทธิ์ทางใจไปใช้ เอ คือพระอาจารย์ท่านตรัสว่าถ้าเราทำสมาธิได้นะครับ ในฌานที่สี่เนี่ยเราจะได้ฤทธิ์ทางใจไม่ว่าจะรู้จิตใจคนอื่น นะครับรู้อนาคตรู้อดีต มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศอันนี้มันไม่ใช่ การพูด เขาเรียกอะไรเหนือเหนือวิสัยนะ เพราะว่าฝรั่งเขาไปใช้ได้ แล้วเขาทำให้เห็นแล้วว่า เขาใช้ได้ผล กฎแรงดึงดูดเนี่ย เขาใช้ได้ผล คิดอะไรได้สิ่งนั้น คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดคู่ครองก็ได้ก็ได้คู่ครอง เออ มันได้จริงๆด้วยนะ แล้วกฎแรงดึงดูดทำไมมันได้ล่ะ คือผมเปรียบเทียบไว้ ในในไลฟ์ก่อนๆแล้วก็ตัดเป็นคลิปไว้นะครับ คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ย การใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยก็คือการทำฌานของชาวพุทธ ฌานเรา จริงๆฌานเนี่ยมันมาจากมรรคองค์องค์สุดท้ายองค์สุดท้องเลยคือมรรคองค์ที่แปด นะครับก็จะมีฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หลายคนถามว่าเอ้าแล้วแล้วฌานมันทำยังไงอะ ใช่ไหม เออ ฌานมันก็คืออย่างที่ผมตะกี้พูดแหละก็คือเอาเมล็ดพืชไปไว้ ตัวฐานกาย เออ จิตเนี่ยมันมีผืนนาอยู่สี่ผืน เมล็ดพืชเนี่ยควร ที่ตั้งของมันมีแค่ สี่ผืน ที่ดินน่ะสี่ผืน ก็จะมีร่างกายหนึ่งผืน ความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆหนึ่งผืน ความทรงจำอีกหนึ่งผืนนะครับตัวสัญญาขันธ์เนาะ และความคิดจินตนาการอีกหนึ่งผืน คนส่วนใหญ่อ่ะจะเอาเมล็ดพืชหรือตัวจิตวิญญาณเนี่ยไปตั้งไว้ผิดฐานผิดผิดผิดผืนผิดที่ดินผิดผืน จะเอาไปตั้งในความรู้สึกนึกคิดตลอดเวลา อันเนี้ยมันนำพาไปซึ่งความฟุ้งซ่านไง ไม่ฟุ้งซ่านก็หดหู่ เออไม่หดหู่ก็เสื่องซึม ไม่เสื่องซึมก็ ลังเลสงสัย เออไม่ลังเลสงสัยก็โกรธ เห็นไหมไม่โกรธก็รัก เออมันก็มีแค่เนี้ยเพราะอะไรเพราะมันคือนิวรณ์ห้าในพุทธศาสตร์นั่นเองกามโกรธขี้เกียจฟุ้งซ่านลังเลสงสัยอันเนี้ยเป็นเครื่องขวางกั้นปัญญา แก้ด้วยอะไรล่ะแก้ด้วยเอาจิตมาอยู่ในผืนนาผืนแรกที่ที่พระเจ้าท่าน แนะนำให้อยู่และเป็นที่ที่ควรอยู่ก็คือร่างกาย ร่างกายมันมีสองส่วนเนาะส่วนร่างกายของทั้งหมดกับส่วนลมหายใจ ท่านเอาจิตไปอยู่ไว้ในสองที่เนี่ยที่ใดที่หนึ่ง แล้วท่านจะได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการไม่หลงลืมนิพพาน อันนี้เป็นเป็นขั้นวิปัสสนาเนาะการเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้งสี่ กับ แค่เบื้องต้นก็คือสมถะ ถ้าเป็นฝรั่งก็เรียกกฎแรงดึงดูดกฎแรงกฎแรงดึงดูดจริงๆก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง อืมมันก็มันก็มันก็ธรรมดาแค่นี้นะครับ ถ้าเราจิตมาอยู่กับกาย เราจะได้ทั้งสมถะกับวิปัสสนา กายคตาสตินั่นเอง หรือ เขาเรียกอานาปานสติ กายเนื้อกายลม มันเป็นมันเป็นเหมือนกันนะครับเป็นพระเจ้าท่านตรัสว่าลมหายใจกับกับกายเนี่ย เป็นกายเนื้อกายลมคือเป็นที่ตั้งของตัวจิตวิญญาณที่ควรจะตั้ง สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ทักก็อย่าโกรธกันนะครับ เพราะว่าก็ต้องใช้สมาธิในการพูดให้มันกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดเนาะ อันเนี้ยเป็นการแก้กรรม ที่ ถูกต้องและรัดสั้นที่สุด สิ่งที่จะได้อานิสงส์ที่จะได้มัน มากมายมหาศาล ก็คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดคิดไม่หลงลืมพระนิพพานก็ ก็ก็ไม่หลงลืมนิพพาน เพียงแค่เราเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเนืองๆตลอดวัน อันนี้มันเป็นความลับนะ ฝรั่งเอาไปแต่งตำราเรื่องของ เอ่อกฎแรงดึงดูด ขายให้กับ คนทั้งโลกได้เงินเป็นโอ้หลายพันล้าน หลายหมื่นล้าน ก็จริงๆก็ มาจากพุทธศาสตร์นั่นเองนะครับ ถ้าต้องการรัดสั้นที่สุดก็ ก็ศึกษาพุทธศาสตร์ จะได้ทั้ง กฎแรงดึงดูดก็ได้เพราะมันมันเป็นสับเซตในพุทธศาสตร์ นะครับ ก็จริงๆผมจะพูดทุกๆห้าโมงเย็นนะ ถ้าสนใจก็ subscribe ไว้นะครับ แล้วเราเจอกันทุกๆห้าโมงเย็นจะพูดเรื่อง เอ่อวิทยาศาสตร์ถามพุทธธรรมตอบทุกวัน ถ้าสนใจนะครับ ก็จะพูด พูดให้ฟัง แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ผมจะตัดเป็นคลิปคลิปละสิบนาทีนะครับ ก็ไปแปะไว้ในช่องก็ตาม ไม่มีเวลาก็ไปทบทวนได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นมันเป็นความรู้ที่ฝรั่งเขาเอาเอาไปทำ seminar ทำคอร์ส อย่างเช่นแอนโทนีโรบิน ก็พูดเรื่องปลุกยักษ์ในตัวคุณใช่ไหมครับ ไปดูไส้ในก็พุทธศาสตร์ อืม พุทธศาสตร์ แต่ว่าเนื่องจากว่าทางเกี่ยวกับนักสร้างแรงบันดาลใจเหล่านี้เนี่ยเขาเข้าใจ อย่างลึกซึ้ง และเขาแปลงเป็นคำพูดของตัวเอง มาคุยให้เราฟัง อย่างที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย ถ้าไปเรียนเป็นคอร์สก็คอร์สประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญ หรือ สามพัน เหรียญ ถ้า วี ไอ พี ก็หมื่นเหรียญ สามแสนกว่าบาท <laughs> มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องตลกนะ ชาวพุทธแต่ไปเรียน เอ็น แอล พี ไปเรียนจูนจิตจักรวาล ไปเรียนปลุกยักษ์ในตัวคุณ เออ ถ้าถ้า ถ้า อะไรอ่ะ จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ ใกล้เกลือกินด่างจริงๆ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ก็จะคุยกัน คือจะคุยให้ฟัง ว่าไอ้คอร์สละแสน คอร์สละ คอร์สละหลายหลายแสนเนี่ย มันคุยอะไรกันบ้างใน ในคอร์ส แล้วทำไมมันต้องไปเต้นกระโยงกระเยงกระโยงกระเยง สร้าง สร้างพลัง <laughs> แต่จริงๆอยากจะบอกว่าใช้ใช้วิถีของพระพุทธเจ้า พลังงานพลังงานมหาศาลกว่าเยอะแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องไปเต้นโยงเยงด้วยเพราะจริงๆไอ้ไอ้เรื่องการการเต้น การเต้นนะมันก็อยู่แค่ในส่วนของรูปขันธ์เองร่างกายนะครับคือร่างกายเนี่ยมันเป็น ตัวกลางของจิตวิญญาณตัววิญญาณขันธ์นะครับแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดจริงๆมันไม่ใช่ขันธ์เดียวกันนะ คือวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ยังยังเข้าใจตื้นมากมันเข้าใจผิดว่าความคิดก็คือสมอง ความทรงจำก็คือสมอง เออความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆรู้สึกทุกข์รู้สึกออกมาอยู่ในสมอง อันนี้เข้าใจผิด นำไปสู่ เวลาคนมันคิดอะไรไม่ออกผิดหวัง คิดอะไรฆ่าตัวตายอ่าผิดเห็นไหมเพราะอะไรเพราะคิดว่าทุกอย่างมันอยู่ในสมองไงถ้า ถ้าจัดการสมอง จัดการตัวเองทิ้งความทุกข์จะจบไม่จบ ไม่มีทางจบ เพราะเรามันประกอบด้วยห้า ห้า factor ห้าขันธ์เนี่ย เออเอาความคิด มันดับไปมันก็เหลือจิตเหลือวิญญาณเหลือความรู้สึกนึกคิดมันก็ไปเข้าไปในอัตภาพใหม่โอ้งานนี้จะงานเข้าเลย ถ้ามันเข้าไปอัตภาพลูกแมวลูกหมางานนี้จะเป็นยังไง อืมคือฝรั่งเขา พูดว่าการเกิดเป็นคนมันง่าย แล้วก็ก่อเกิด ทฤษฎีมากมาย คือถ้าฟังผู้เจ้านะครับ การเกิดเป็นคนนี่มันยากมากยากขนาด ร้อยปีเต่าตาบอดหนึ่งตัว โผล่ขึ้นมาที่ผิวน้ำเอาจมูกโผล่ขึ้นไป ตรงกลางแอกแอกไม้ไผ่ ทั้งโลกอ่ะมันน้ำท่วมโลกไม่มีผืนดินนะการจะเอาจมูกของเต่าโผล่ขึ้นไปบนแอกไม้ไผ่ร้อยปีสักครั้งมันยากไหม อันนี้คือการโอกาสในการเกิดเป็นคน เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดเป็นคนแล้วอย่าประมาทนะ ต้องศึกษาพุทธวจนะ ให้ดี ก่อนแต่ที่จะไม่มีชีวิตอยู่ <laughs> เออ คือใครก็พูดได้ครับแต่ว่า เสียงเสียงที่เสียงที่ได้ยินมันถูกไหม มันเป็นสัจธรรมไหมมากกว่า คือชาวพุทธผมพูดหลายครั้งแล้วชาวพุทธไม่จำเป็นต้องจน ชาวพุทธ ชาวพุทธก็รวยได้พุทธเจ้าไม่ได้ให้ให้เราห้ามรวยนะ ก็อย่างที่บอกอะเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันมาจากพุทธศาสตร์เออแล้วทำไมเขาเอากฎแรงดึงดูดไป ไปสร้างความมั่งคั่งทั่วโลกอะ หนังสือ The Secret ที่พูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดขายได้สามสิบล้านเล่มนะ เออ แล้วก็มีเล่มใหม่ออกมา จริงๆเข้าไปดูเนื้อหาทั้งหมดก็คือ Buddhism เออก็คือจิตวิญญาณของพุทธศาสตร์ ก็ยังไงถ้าสนใจนะครับเราก็มาพูดคุยกัน ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วยังไงเจอกันทุกๆห้าโมงเย็น อย่าลืม subscribe ไว้นะครับแล้วเจอกัน เดี๋ยวพา พาแม่ไปหาหมอก่อนแล้วเจอกันทุกเย็นห้าโมงเย็นบ๊ายบาย